รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ เป็นลูกไม้ทั้งชุดเลยค่ะพี่ผ้าดีมากๆ ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ แล้วพี่ดูนะ อันนี้เป็น feel แบบใส่กั๊กนะ เปิดออกมาเจอเนื้อลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆค่ะ ลูกไม้ทั้งชุดทั้งหน้าและหลังแบบนี้เลยนะคะ พี่และซับในทั้งชุดให้อย่างดีเลย ตอนนี้งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่เป็นใส่กั๊กแบบนี้นะ แล้วก็แขนนะคะเป็นแบบนี้นะ ชายกระโปรงนะคะ พี่พี่ดูชายนะ ไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆส่วนงานขอบกั๊กนะคะเราก็ตัดเป็นเล่นลายแบบนี้นะงานสวยเลยค่ะพี่ตัวนี้นะ ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มมีซับในนะคะ พี่ลูกไม้ทั้งชุดนะ พี่ซับในอย่างดีเลย ตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้านะคะ พี่ห้าสิบนิ้วนะ ความยาวชุดอยู่ที่สามสิบแปดนิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะ รุ่นนี้นะคะ พี่ผ้าดีมากๆ ลูกไม้อย่างดี เนื้อนิ่มงานเก็บขายส่ง งานป้ายอย่างดีนะคะ พี่ตัวนี้ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น เอาไปแค่สองสองเก้านะคะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่สามสิบแปดนิ้วค่ะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะ พี่พี่ฟังสิ่งที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวนะ เวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้จะเป็นสีขาวนะคะ พี่มั่นใจได้เลยนะซับในนะคะ พี่เนื้อหนาให้อย่างดีไม่ต้องกลัวเลย ลูกค้างานเกรดขายส่งเหมือนเดิมซับในอย่างดีค่ะ ตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นสีขาวนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีฟ้าพี่ตัวนี้จะเรียกสีฟ้านะคะ พี่อกหน้าผ้าค่ะ พี่ห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่สามสิบแปดนิ้วงานสวยมากๆให้แค่สองสองเก้าลูกไม้อย่างดีทั้งหน้าและหลังพี่ดูลายลูกไม้นะคะเอาไปแค่สองสองเก้าถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีส้มนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นเหมือนสีส้มชานะพี่คล้ายๆกับมันไม่มันไม่เข้มจัดนะไม่คล้ายกับไม่ไม่เข้มเท่าสีส้มอิฐนะคะตัวนี้ขอเรียกสีส้มชานะให้แค่สองสองไอให้แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่สีนี้ค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะจะเป็นเขียวมิ้นท์นะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกเขียวมิ้นท์นะมันจะเป็นเขียวอมฟ้านะคะตัวนี้ขอเรียกเขียวมิ้นท์นะให้พี่แค่สองเก้าเก้าลูกไม้อย่างดีนะและสีสุดท้ายค่ะพี่สีดำขายดีอยู่แล้วนะคะ พี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็อยู่แล้วนะคะ พี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่จะเป็นชุดเดทลูกไม้อย่างดีเลยเป็น feel ใส่กั๊กแบบนี้ค่ะ พี่ให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่เขียวมิ้นท์ค่ะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มชานะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นส้มชานะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่สีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ และสีสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นสีขาวค่ะ พี่งานสวยมากๆ ให้แค่ สองเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ มีห้าสีนะพี่